ชั่งน้ำหนักไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมวยคู่แชมป์ล้มแชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ซุปเปอร์แบนตัมเวท ระหว่างนาโอยะอิโนอุเอะแชมป์โลก สอง สถาบัน ของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์สถิติการชกชนะ ยี่สิบห้า ยังไม่แพ้ใครน็อก ยี่สิบสอง ไฟต์แชมป์โลกชาวญี่ปุ่น ซึ่งจะชกล้มแชมป์กับมาลอนทาปาเลส เจ้าของเข็มขัดชาวฟิลิปปินส์ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ และ ไอ บี เอฟ รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์สถิติการชกชนะ สามสิบเจ็ด แพ้ สาม น็อก สิบเก้า ครั้ง โดยนาโอยะอิโนอุเอะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ปอนด์ส่วนมาลอนทาปาเลสเบากว่านิดหน่อยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ปอนด์ ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ ส่วนการถ่ายทอดสดรับชมได้ทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป